ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เดือนแห่งการทำความดี เดือนแห่งความสุข และเดือนการทำบุญของพวกเราชาวไทยมุสลิม กับประเพณีการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนค่ะ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น นับเป็นศาสนบัญญัติที่สำคัญยิ่งค่ะ ซึ่งชาวมุสลิมจะต้องถือปฏิบัติ นั่นคือ การงดอาหาร น้ำ และงดละเลิกจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย หยุดทำความชั่ว และออกห่างจากสิ่งหรือคนที่จะชักนำเราไปสู่สิ่งเลวร้ายต่างๆ เรียกว่าเป็นวิถีแห่งการทดสอบ เดือนแห่งการอบรมจิตใจค่ะ ที่จะฝึกฝนให้ชาวมุสลิม รู้จักอดทน อดกลั้น และเข้าใจถึงหลักเสมอภาค และภราดรภาพในศาสนาอิสลามยิ่งขึ้นค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมการถือศีลอดในครั้งนี้ค่ะ
ตัวของผมเองก็มีความตั้งใจที่จะใช้เวลาในเดือนรอมฎอนนี้ ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นในการประกอบอามัลอิบาดะห์หรือประกอบคุณงามความดีต่างๆครับ
สำหรับตัวผมได้เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างครับ เช่นทำให้ตัวเรามีความอดทนมากขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะ ที่มีมุสลิมบางคนบางกลุ่มเนี่ยนำหลักการศาสนานะคะ มาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อก่อความรุนแรงขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันแล้วนะคะ ก็รู้สึกไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าศาสนาทุกศาสนานะคะ สอนมนุษย์ให้เป็นคนดี อาจจะมีบ้างนะคะ ในเรื่องของความแตกต่าง แต่เราอย่าแตกแยกนะคะ
หากคุณเป็นมุสลิมที่เชื่อมั่นในศาสนาอิสลามอย่างแท้จริง ขอจงเชื่อมั่นในพลังแห่งความดี และในวิถีทางแห่งความถูกต้อง เรามาร่วมกันถือศีลอด และมาทำความดีกันในช่วงเดือนรอมฎอนนี้กันนะคะ มาเรียสื่อมุ ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำ รายงานค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ